ลูกค้าโทรมาแต่คุณไม่รู้จะคุยอะไรดี เพราะคุณไม่รู้จะใช้ประโยคไหนดี วันนี้นะคะพลอยมีประโยคสำหรับรับโทรศัพท์เอาไว้ใช้แบบโปรค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วมาเรียนรู้กันเลยค่ะ ประโยคที่1นะคะ เวลาที่คุณต้องการโทรหาใครนะคะ สามารถใช้ pattern ง่ายๆค่ะ ก็คือขอคุยกับคนนั้นคนนี้หน่อย ภาษาอังกฤษคือ Can I speak to แล้วก็ใส่ชื่อเขาค่ะ แต่ว่าเวลาจะใส่ชื่อให้ดีหน่อยนะคะ ก็คือใช้คำว่า Mr. หรือ Miss ก็ได้นำหน้าค่ะ อย่างเช่นเราต้องการคุยกับ Mr. Kim นะคะ เราจะพูดว่า Can I speak to Mr. Kim please? Can I speak to Mr. Kim please? คำว่า can I เชื่อมเสียงเป็น can I can I ลอง can I สิคะ Can I can I Can I speak to Mr. Kim please? Can I speak to Mr. Kim please? ประโยคที่ 2 ค่ะ เราจะบอกว่ารอสายสักครู่นะคะ เดี๋ยวต่อสายให้ค่ะ รู้ไหมคะภาษาอังกฤษพูดยังไง ฝรั่งจะใช้คำว่า put you through ถ้าแปลตรงตัวมันจะงงมากนะคะ มันแปลว่าใส่คุณเข้าไปทะลุ ใส่คุณเข้าไปทะลุ What? <laughs> งงเหมือนกัน อย่าแปลค่ะ เพราะว่าประโยคนี้มันเป็นประโยคที่เขาใช้เวลาต้องการพูดว่าเดี๋ยวต่อสายให้นะคะ I'll put you through. I'll put you through. I will อ่านเป็น I'll I'll put you through คำว่า through อย่าลืมกัดนิดนึงนะคะ through ถ้ากัดเยอะ through แล้วออกไม่ถูกนะคะ ต้อง through I'll put you through แล้วก็บอกว่ารอสักครู่ hold the line please. Hold the line please. ถ้าคุณเข้าใจตรงตัวคุณก็จะถือสายโทรศัพท์ใช่ไหมแต่นี่มันแปลว่าถือสายรอสักครู่ถือสายก็คือถือโทรศัพท์รอแป๊บหนึ่งนะคะ Hold the line please. Hold the line please. โอเค hold the line please ได้แล้วนะคะ ต่อไป เมื่อคุณเป็นเลขารับโทรศัพท์ แต่คุณคิมไม่ว่างค่ะ เราจะบอกคนที่โทรมานะคะว่า I'm sorry, he's not available at the moment. I'm sorry คำว่า I am ออกเป็น I'm นะ I'm sorry sorry เราลิงไหมไม่เป็น r นะคะ sorry I'm sorry ออกเสียง R ให้ชัดๆนะคะถ้าจะพูดภาษาอังกฤษ โอเคไหมคะ ถ้าจะพูดภาษาอื่นออกไม่ต้องชัดค่ะ เพราะว่าเสียง r มีแต่ในภาษาอังกฤษ โอเคไหม I'm sorry I'm sorry he's not available at the moment คำว่า available นะคะ แปลว่าว่างไม่ว่าง สมมติว่าจะถามว่าห้องน้ำนี้ว่างไหมคะ เราจะพูดว่า is this toilet free หรือ is this toilet available? Available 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 อันนี้คือคนละเสียงกับ available available เน้นตรง v เอา v ให้ถูกนะคะ He's not available at the moment คำว่า moment ออกเป็น moment at the moment แปลว่าตอนนี้ He's not available at the moment โอเค อ่ะทีนี้รวมกันอีกครั้งประโยคนี้ค่ะ I'm sorry, he's not available at the moment. I'm sorry, he's not available at the moment. เวลาที่เรารับโทรศัพท์นะคะ เราจะต้องสื่อสารกันเร็วนิดนึงนะสื่อสารธุรกิจใช่ไหมคือไม่มีใครมารอคุณพูดจบประโยคนะคะ ดังนั้นเนี่ยพยายามฝึกให้มันคล่องแคล่วแล้วก็ใช้เลย I'm sorry, he's not available at the moment. I'm sorry, he's not available at the moment. ครูพลอยเนี่ยเคยรับโทรศัพท์อยู่ที่อเมริกาทีหนึ่งตอนที่ไป work and travel นะคะ เป็น receptionist อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ คนโทรสั่งอาหารเนี่ยต้องแบบฟังให้ทันรีบรับรีบไปนะคะ คนหิวแล้วไม่อยู่รอเรานานเนอะเราก็รีบจดรีบฟังนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ แล้วพลอยก็เอา trick เหล่านี้นะคะมาสอนคุณนะคะ ในการรับโทรศัพท์มันต้องแบบสื่อสารกันรวดเร็ว โอเคไหมต่อไป เมื่อคุณคิมไม่ว่างนะคะ เราจะถามเขาว่าอยากจะทำนู่นทำนี่ไหม ภาษาสุภาพก็คือ would you like to leave the message คือทิ้งข้อความ Would you like to leave the message? Would you like to leave the message? อีกครั้ง Would you like to leave a message? ทีเนี้ยพอคนที่เราคุยด้วยนะเขาก็ทิ้งข้อความบอกคุณคิมด้วยว่าโทรหาตอนบ่าย ทีเนี้ยแน่นอนเราก็ต้องถามเขาว่าคนที่โทรมาเนี่ยชื่ออะไรคะ จะได้บอกคุณคิมถูกว่าคุณหมีโทรมาอ่ะ Can I have your name, please? Can I have your name, please? Can I have your name, please? Can I have พูดเร็วมากเลยเนาะ เพราะประโยคนี้คำคีย์ก็คือ your name หรือถ้าสมมุติเราคิด can I have ไม่ทันนะ เราสามารถพูดได้ว่า your name, please. Your name, please อย่างนี้ได้เลยสั้นๆ โอเคไหมอ่ะ Can I have your name, please? Or your name, please? โอเค ทีนี้เราจะให้ชื่อเรายังไง สมมติว่าเราเป็นคนที่โทรมาหาคุณคิม เราจะบอกว่า สมมติพลอยโทรหาคุณคิมพลอยจะบอกว่า Is Ploy speaking? Is Ploy speaking? สมมติว่าเป็นคุณเจนนี่ คุณเจนนี่ก็จะพูดว่า Is Jenny speaking? Is Jenny speaking? คำว่าเจนนี่นะคะ ออกให้เป็นฝรั่งนิดนึง Jenny Jenny <laughs> เออ Is Jenny speaking? ประโยคนี้นะคะ เรายังสามารถใช้เวลาที่คนโทรมาถามว่ากำลังคุยกับใครอยู่คะเราสามารถพูดได้ว่า Is Jenny speaking? Is Ploy speaking? แบบนี้ก็ได้ค่ะ พอเราตอบไปแล้วว่า อ้าว เจนนี่คุยอยู่ค่ะ คนที่โทรมาบอกว่า อ้าวไม่อยากคุยกับเจนนี่ อยากคุยกับเจนโน่ เราจะบอกว่า อ้าว สงสัยได้เบอร์ผิดนะคะ สงสัยได้เบอร์ผิดก็คือ You must have the wrong number. You must have the wrong number. คำว่า must ในที่นี้เอามาใช้ว่าคาดเดาอย่างมั่นใจว่าแบบเธอต้องได้เบอร์ผิดแน่ๆ You must have the wrong number. Wrong นะคะ มีเสียง r ออก r ด้วย ถ้าออกเป็น l you must have the long number คือเธอต้องได้เบอร์ยาวมาแน่เลย เบอร์ยาว <laughs> long นะคะ Wrong wrong คือผิด You must have the wrong number. You must have the wrong number. ประโยคต่อไปนะคะ เราเป็นเลขาเนาะ มีคนโทรหาคุณคิม อ่ะ บอกชื่อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้บอกเบอร์ สมมติคุณคิมอยากจะโทรกลับ เราต้องถามเบอร์ด้วยว่า คุณคิมจะโทรไปหาเบอร์ไหนดีคะ หรือว่าเดี๋ยวเราจะโทรกลับเบอร์ไหนดี ภาษาอังกฤษก็คือ What number can I reach you at?
What number can I reach you at? Reach you at ถ้าแปลตรงตัว เอื้อมไปถึงที่ เอื้อมไปถึงที่ <laughs> เราไม่แปลตรงตัวค่ะ ประโยคนี้ใช้ในการสื่อสาร พูดว่าฉันจะโทรกลับหาคุณได้เบอร์ไหน What number can I reach you at? What number can I reach you at? คำว่า reach you at นะคะพูดติดกันไปเลยเป็น reach you reach you แล้วก็ you at you at you at <laughs> ทีนี้ลองรวบพร้อมกัน What number can I reach you at? What number can I reach you at? ได้ไหมได้แล้วเนาะได้แล้วไปต่อ ทีนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าในปลายสายเนี่ยเขาพูดไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ เราสามารถบอกเขาว่าพูดดังๆ นิดนึงค่ะ ภาษาอังกฤษคือ Could you please speak up? Could you please speak up? Could you please ก็คือคำสั่งที่เพราะมากๆ สมมุติเราต้องการสั่งน้องหมาให้นั่งลงนะคะ sit down เป็นการสั่งที่ไม่เพราะน้องหมาก็เสียใจ แต่ถ้าเราอยากให้น้องหมาเนี่ยนั่งลง <laughs> ด้วยความสุภาพเราจะพูดว่า Could you please sit down? Could you please sit down? <laughs> คิดภาพออกไหมคะ ถ้าเราต้องการบอกให้ปลายสายนะคะพูดเสียงดังขึ้นหน่อย ไม่ใช่พูดเสียงดังก็ดูโหดร้าย เราต้องพูดว่า Could you please speak up? Could you please speak up? Could you please speak up? คำว่า speak up นะคะทริคก็คือเชื่อมเสียงนิดนึง speak up speak up เห็นไหมเสียงจะเป็นฝรั่งทันที Could you please speak up? Could you please speak up? ฝึกเชื่อมเสียงไว้นะคะ เพราะว่าคุณจะฟังฝรั่งออก ฝรั่งเชื่อมทุกเสียงที่เป็นไปได้ เขาไม่ได้พูดชัดทุกคำ ถ้าเราเอาหลักภาษาไทยไปพูดภาษาอังกฤษ เขาจะงง เขาจะไม่เข้าใจเราแล้วเราก็ไม่เข้าใจเขาค่ะ <laughs> ดังนั้น ฝึกเชื่อมเสียงค่ะ Could you please speak up? Could you please speak up? ทีนี้ในฐานะเลขาผู้รับโทรศัพท์นะคะ เราก็ถามอะไรเรียบร้อยแล้ว และเราก็อยากจะ confirm ปลายสายนะว่ายังไงเดี๋ยวจะแจ้งคุณคิมหลังประชุมให้นะคะภาษาอังกฤษนะคะก็คือ I'll let him know your message. I'll let him know your message. เคยได้ยินคำว่า I'll let you know ไหมคะยังไงเดี๋ยวบอกนะ I'll let you know คืออย่างเช่นฮัลโหลวันนี้ว่างไหมแก ไม่รู้ว่าแกยังไงเดี๋ยวบอกแล้วกัน อันเนี้ยคือ I'll let you know. I'll let you know โอเคไหมในประโยคนี้คือ I'll let him know ก็คือเดี๋ยวจะบอกคุณคิม him ในที่นี้ก็คือคุณคิม I'll let him know เรื่องอะไร your message your message ตอนที่เขาเสร็จประชุม as soon as as soon as นะคะก็แปลว่าทันทีที่ ทันทีที่ as soon as he finished the meeting as soon as he finishes the meeting as soon as he finishes the meeting finish นะคะ he finish ใช่ไหมเติม es ก็เป็น shis นิดหนึ่ง he finishes the meeting he finishes the meeting Meeting นะคะปกติ ting ตลอดนะ เปลี่ยนเป็น ting หรือว่า meeting ก็ได้ โอเค ทีนี้พูดประโยคนี้พร้อมพลอยอีกครั้งหนึ่งค่ะ 1 2 3 I'll let him know as soon as he finishes the meeting.
I'll let him know as soon as he finish the meeting. โอเค ปลายสายก็บอกโอเคขอบคุณมากค่ะ ทีนี้เราจะวางสายแล้ว จะวางไปเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกัน ไม่ค่อยดู มันก็จะดูห้วนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราวางแบบขอบคุณที่โทรหาเรานะคะสมมติบริษัทพลอยคือ Englishsmile พลอยจะพูดว่า Thank you for calling Englishsmile. Thank you for calling Englishsmile. Thank you for หลังคำว่า for จะเป็น verb ing. Thank you for calling. Thank you for coming. Thank you for speaking. Thank you for studying with me. <laughs> Thank you for อะไร แล้วก็บวก verb ที่เติม ing ในที่นี้ขอบคุณที่โทรหาเรา Thank you for calling ใส่ชื่อบริษัทค่ะ Thank you for calling Englishsmile. Thank you for calling Apple. Thank you for calling our headquarter. Thank you for calling our company. ใส่ชื่อไปค่ะ และนี่ก็เป็นประโยคสวยๆนะคะ ที่เอาไว้ใช้สื่อสารในการรับโทรศัพท์ ใครที่ต้องรับโทรศัพท์บ่อยๆนะคะ ฝึกไว้ดูวิดีโอนี้ซ้ำไปซ้ำมานะคะ จนกว่าคุณจะพูดคล่องแคล่วเหมือนคุณพูดภาษาไทย โอเคไหมไม่มีใครรอนะตอนรับโทรศัพท์เขาอยากจะรีบโทรรีบไป โอเค และถ้าใครนะคะที่อยากจะต่อยอดการสื่อสารให้มันสวยงาม อยากจะได้ประโยคสวยๆ เอาไว้สื่อสารอีก 100 สถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่คุณจะได้เจอแน่นอนนะคะ แต่คุณไม่รู้จะพูดอะไร คุณไม่มีประโยค คุณไม่มีศัพท์นะคะ แล้วคุณก็ไม่รู้ออกเสียงยังไงนะคะพลอยมีคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจ Magic Talk Audio มาช่วยคุณให้คุณได้ฝึกพูดฝึกออกเสียงตามพลอยค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็แอดไปได้ที่ LINE @Englishsmile @Englishsmile แล้วถามราคาโปรโมชั่นที่แอดมินได้เลยค่ะ ชอบคอนเทนต์นี้ไหมคะ ถ้าชอบพิมพ์คำว่า yes ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ แล้วถ้าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอให้คุณมีวันที่ดีสดใสมีความมั่นใจในการสื่อสารค่ะ สวัสดีค่ะ บาย